สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประพักคนรักหวยทุกคนทุกท่านเลยนะครับกราบสวัสดีนะครับวันอาทิตย์แบบนี้คุณพี่จ๋าวันนี้วันที่ 29 พฤศจิกายน 63 วันนี้ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์หน่อยคุณพี่ครับวันนี้ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์หน่อยนะบางคนรอหวยฮานอยนะครับบางคนรอหวยรัฐบาลนะครับผมบางคนรอหวยฮานอยบางคนรอหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่1ธันวาคมนะครับผมวันนี้วันที่29พฤศจิกายนมีใครรอฮานอยเฮียตีไหมวันนี้มีใครรอเลขฮานอยเฮียตีหรือเปล่าคุณพี่จ๋า สวัสดีครับสวัสดีคุณหน่อยสวัสดีคุณอุศนีด้วยนะครับผม เรียกอยากถูกบ้าง อยากถูกบ้าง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 นะ สวัสดีจ้าคุณวนิดาสวัสดีฮะสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยคุณพี่จ๋าเมื่อวานถูกโต๊ดหน่อยธรรมดาครับปรบมือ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 แล้วคุณน้อยมาพั่วเลยครับถูกฮานอยเนี่ยถูกทุกวันอยู่แล้วคุณพี่จ๋าวันนี้ปาไปวันที่29พฤศจิกายนเข้าไปเลยครับนะหวยเพิ่งจะผิดไป4วันสำหรับฮานอยนะคุณพี่นะครับผมเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ VIP ครับดาวโจนส์ VIP มีใครทันบ้างเมื่อคืนมีใครเล่นดาวโจนส์ VIP ทันบ้างคุณพี่จ๋าดาวโจนส์เมื่อคืนแตก7227คุณพี่ครับ ร่ำรวยเฮงๆกันอีกแล้วนะครับผมร่ำรวยเฮงๆกันอีกแล้ววันนี้ใครเข้ามาแล้วอยากได้หวยอะไรคอมเมนต์บอกเฮียได้เลยนะครับวันนี้อยากได้หวยอะไรคอมเมนต์บอกเฮียได้เลยคุณพี่จ๋าวันนี้เนี่ยนะครับมีให้เลือก2อย่างเนาะวันนี้เนี่ยมีให้เลือก2อย่างระหว่างฮานอยนะครับกับหวยลาวสตาร์ หวยลาวสตาร์นะคุณพี่นะครับผมวันนี้ใครอยากได้เลขอะไรนะครับวันนี้เนี่ยมีทั้งฮานอยเนาะ มีฮานอยนะครับ นะมีลาวสตาร์นะ โอเคมีฮานอยมีลาวสตาร์นะคุณพี่นะถูกดาวโจนส์20 บาทคุณพี่ผมว่าแล้วมันต้องมีคนถูกผมว่าแล้วต้องมีคนถูกครับเมื่อคืนนี้ถึงคนจะดูน้อยนะแต่ว่าได้โชคได้ลาภแน่นอนคุณพี่จ๋านะครับทันขาด2772 10 บาทคุณพี่ครับ โอเครัฐบาลไทยงวดนี้ระวัง76ไว้ดีคุณพี่จ๋า76 79เป็นตัวเดียวกันนะครับบอกไว้แล้วนะครับว่า79กับ76เนี่ยเป็นตัวเดียวกันนะคุณพี่นะระวังไว้ด้วยนะครับระวังไว้ด้วยรัฐบาลไทยงวดนี้เนี่ยนะฮะนะครับเฮียคาดว่ามี7ครับเฮียคาดว่ามี7นะคุณพี่นะหวยรัฐบาลไทยงวดนี้นะเฮียตีนะครับฟันธงนะครับมี7นะครับผมเฮียตีฟันธงว่ามี7นะครับ3ตัวครับคุณพี่อ๋อ ถูกหวยจ้าคุณกรรมเทพนะเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้สดๆร้อนครับเมื่อวานนี้วันที่28พฤศจิกายนนะครับ วันที่ผิดคือวันที่ผมซื้อด้วย จริงเหรอ ยังไงฮะอ๋อก็คือว่าผิด4วัน <laughs> ก็เลยโดนเหรอนะครับต้องกราบขอประทานโทษด้วยคุณพี่จ๋ากราบขอประทานโทษจริงๆนะเฮียทำสุดฝีมือแล้วนะครับเฮียทำสุดฝีมือแล้วจริงๆนะครับผมทำสุดฝีมือแล้วครับตอนนี้เนี่ยนะฮะเฮียตีคนรักหวยนะปรบมือให้เฮียตีหน่อยต่อไปนี้เนี่ยใบสีขาวแบบนี้ใบสีขาวแบบนี้คุณพี่จ๋าใบสีขาวแบบนี้คุณพี่จะมีแค่5ตัวแล้วนะครับคุณพี่จะมีแค่5ตัวแล้วนะครับคุณพี่จ๋า แตกเน้นๆครับ5995เมื่อวานนี้ฮานอยใครถูกหวยกับเฮียบ้างใครถูกหวยกับเฮียบ้างคุณพี่จ๋าลาวสตาร์เป็นยังไงครับลาวสตาร์เป็นยังไงลาวสตาร์เนี่ยออกประมาณปิดรับประมาณบ่าย 3:30นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับถูกดาว27 20 บาทจ้า นะฮานอยวันนี้เนี่ยคุณพี่จ๋าวันนี้ฮานอยนะครับใบสีขาวจะเหลือแค่5ตัวเท่านั้นนะครับผมนะเฮียปรับสูตรให้คุณพี่แล้วรอใบแดงรัฐบาลไทยครับรอใบแดงรัฐบาลไทยรอพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ประมาณสัก ไม่1 ทุ่มก็2 ทุ่มน่ะเดี๋ยวผมมาขึ้นให้นะครับสำหรับหวยรัฐบาลไทยพรุ่งนี้นะครับใบแดงๆนะครับผมนะขอดูรัฐบาลอีกรอบค่ะได้เลยคุณพี่จ๋านะครับได้เลยรัฐบาลเนี่ยฮะรัฐบาลเนี่ยขอดูอีกรอบได้เลยครับนี่ฮะรัฐบาลมีแค่นี้นะครับรัฐบาลมีแค่นี้นะครับ โอเคคุณเต็งเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ สวัสดีคุณเพชรครับสวัสดีคุณเพชรประนม7ล่างหรือบนคะ7นะครับ7รัฐบาลไทยงวดนี้เนี่ยผมกลัวจะมาทั้งล่างทั้งบนเลยฮะนะครับผมกลัวจะมาทั้งบ้านทั้งบนเลยฮะนะครับผมไม่รู้แหละงวดนี้ชอบ7นะครับ950 บาทคุณศรีสุดา950 บาทจ้า950 บาทนะครับผมวันนี้ขอจวดอีกนะคะเฮียจวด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 คนนี้ครับเมื่อวานนี้ใครถูกหวยฮานอยกับเฮียบ้างเมื่อวานนี้ใครถูกหวยฮานอยกับเฮียบ้างคอมเมนต์บอกเฮียซิว่าเมื่อวานนี้คุณถูกหวยอะไรกับเฮียบ้างนะครับถูกหวยอะไรกับเฮียบ้างคอมเมนต์บอกเฮียหน้าไลฟ์สดตรงนี้หน่อยนะคอมเมนต์บอกเฮียหน้าไลฟ์สดตรงนี้หน่อยคุณพี่จ๋าว่าคุณพี่เนี่ยถูกหวยอะไรกับเฮียบ้างบางคนถูกหวยฮานอยบางคนถูกหวยดาวโจนส์นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยวันที่28พฤศจิกายนใครถูกหวยกับเฮียเท่าไหร่บ้างคอมเมนต์บอกเฮียหน่อยเฮียใจดีจังขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกราบขอบพระคุณครับนะ ไม่แตกหลายวันแล้วครับจริงเหรอ อ๋อลาวสตาร์นะลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์มันเหวี่ยงนะผมก็มาเขียนให้ฟรีๆนะฮะผมยังจับทางไม่ได้นะผมเลยไม่ลงให้ในกลุ่มนะครับ คุณธนพัฒน์ไม่เคยถูกเลยเหรอฮานอย เมื่อวานนี้ใครถูกฮานอยกับเฮียบ้างคอมเมนต์มาสิคอมเมนต์มาสิเมื่อวานนี้ถูกหวยฮานอยกับเฮียคนละเท่าไหร่นะคนละเท่าไหร่ไหนลองคอมเมนต์บอกเฮียนะครับได้595 บาทได้955 บาท โอเค9559ก็ยังดีคุณพี่จ๋านะครับผม เมื่อคืนดาวโจนส์ VP 27เป็นยังไงครับ ได้หน่อยครับคุณพี่ครับคอมเมนต์มารัวๆเลยคอมเมนต์มารัวๆเลยว่าเมื่อวานนี้ถูกหวยกับเฮียเท่าไหร่นะขอชมหน่อยฮะขอชมนะครับขอชมหน่อยพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยของเฮียทุกคนทุกท่าน27ดาวนะครับ10 บาท รัวๆกันไปสิรัวๆกันไปสิคุณพี่จ๋านะครับวันนี้วันที่29พฤศจิกายน63เฮียตีคนรักหวยนะคุณพี่จ๋าวันนี้เนี่ยนะครับเวลานี้เนี่ยขณะนี้เนี่ยเวลาประมาณ 11:47 นาทีนะครับตอนนี้เนี่ยเวลาประมาณ 11:47 นาทีนะครับถูกฮานอย10 บาทโอเคนะครับ วันนี้ขออีกนะคะเฮีย59 100คุณ9ภูลสวัสดิ์คุณพี่จ๋าโอ้โหหยุดเขาไม่อยู่จริงๆฮะหยุดเขาไม่อยู่จริงๆครับ ดูครั้งแรกตาม590 บาทได้ด้วยค่ะโอ้ยคุณสิริทันมาครั้งแรกก็เฮงก็ปังเลยนะมาครั้งแรกก็เฮงก็ปังเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยคุณพี่จ๋าใครที่อยากได้ฮานอยเนี่ยนะครับกดแชร์ให้เฮียหน่อยเด้อนะครับผม เอาอีกเอาอีก <laughs> มาช้าเลยซื้อไม่ทันอ๋อเพิ่งติดตามเลยยังไม่ได้เล่นเลยค่ะโอเคไม่เป็นไรครับติดตามผมไว้นะติดตามผมไว้เรื่อยๆนะคุณพี่นะครับติดตามผมไว้เรื่อยๆนะผมคำนวณให้แบบนี้ทุกวันนะครับผมคำนวณให้แบบนี้ทุกวันพอคุณกดติดตามไว้แล้วเนี่ยนะครับคุณจะไม่พลาดเลขเด็ดๆอย่างแน่นอนนะครับผมคุณจะไม่พลาดเลขเด็ดๆอย่างแน่นอนอ่ะวันนี้เนี่ย ใครเป็นสายฮานอยมั่ง วันนี้เอาใหม่ <laughs> เมื่อวานซื้อแต่บนเหรอ ผมส่งให้ยายที่บ้านนอกเล่นครับถูกน้อย59 20 บาทผมไม่แทงครับดูให้ยายขอบพระคุณมากครับ บอกแล้วอยู่กับเฮียตีนะ343เกือบแตก3ตัว อยากได้หวยฮานอยค่ะโอเคได้เลยครับ ขอรัฐบาลค่ะรัฐบาลเนี่ยใบแดงเดี๋ยวลงให้พรุ่งนี้นะครับรัฐบาลใบแดงเดี๋ยวลงให้พรุ่งนี้นะครับคุณธงหลางสุดสะอาดสวัสดีจ้า เฮียเมื่อคืนฝันว่ามีคนเอาเลือดสดมาสาดใส่บ้านเลขที่27ฝันดีไหมคุณพี่จ๋าบ้านเลขที่เนี่ยตรงกับบ้านเลขที่เฮียเลย ตรงกับบ้านเลขที่เฮียเลยนะ27เนี่ย นะครับนะแล้วผมจะบอกไว้ให้นะว่า7227นะคุณพี่นะมีในใบหวยรัฐบาลผมด้วยนะครับมีในใบหวยรัฐบาลผมด้วยนะ7227เนี่ยนะครับมีในใบหวยรัฐบาลผมด้วยนะ762นะครับ72627นะคุณพี่นะระวังด้วยนะครับระวังวันนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเปิดหน้าตาเพจ Facebook ให้ดูฮะนะครับเดี๋ยวจะไปเจอของปลอมกันเข้านะเดี๋ยวจะไปเจอของปลอมกันเข้าคุณพี่จ๋านะครับผมนี่ฮะนี่ฮะนี่คือหน้าตานะครับหน้าตาของเพจเฮียนะคุณพี่จ๋าแอดตีมหาเฮงเนี่ยเห็นไหมนี่ฮะนะครับโลโก้เนี่ยมีสีฟ้าแบบว่าเขียนว่าตี888นะครับใช่เลยเฮียตีตัวจริงเสียงจริงแน่นอนคุณพี่ครับนะครับตอนนี้เนี่ยคนกดถูกใจเพจทั้งหมดนะครับ 11,575 คนนะครับคนติดตามตอนนี้
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
แสนกว่าคนแล้วนะครับคนติดตาม 100,000 กว่าคนแล้วนี่คือเพจเฮียตี๋ตัวจริงเสียงจริงแน่นอนจากคุณพี่นะครับนี่นะเมื่อคืนนี้สดร้อนนี่นะเมื่อคืนนี้สดร้อนเลย2772คุณพี่ครับโอ้โหดาวโจรยังถูกอะดาวโจรยังแตกอะเอาเขาสินะครับผมตอนนี้เนี่ยนะครับ219แชร์คุณพี่จ๋าใครที่กดแชร์ให้เฮียนะครับกราบขอบพระคุณมากเลยนะใครมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวยให้เฮียด้วยลาสตาลงให้ยังขายังครับยังไม่ลงลาวสตาร์ผมกำลังจะเขียนเลยขอบ่นแป๊บหนึ่ง <laughs> ขอพูดหน่อยกำลังแบบอึดอั้นตันใจอ่ะคิดถึง พี่น้องคนรักหวยฮะ มาครับเดี๋ยวผมจะลงลาวสตาร์ให้แล้วต่อด้วยฮานอยเลยนะอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ให้นะจ๊ะเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ให้อ้าววันนี้มาครับ รอรวยหวยรัฐบาลค่ะเฮียขอปลดหนี้ด้วยคนนะคะงวดนี้งวดที่แล้วคุณพี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะชวนคุยอีกแล้วชวนคุยอีกแล้วนะครับงวดที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนะใครที่เพิ่งมารู้จักเฮียนะบอกได้เลยว่าคุณพลาดนะครับคุณพลาดแล้วนะแต่ว่าคุณก็ไม่พลาดมากหรอกเพราะว่างวดที่แล้วมันอั้นนะงวดที่แล้วมันอั้นคุณพี่จ๋าดูฮะรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเฮียตี๋ให้ 46 เนี่ยไม่เชื่อกดเข้าไปดูเลยเนี่ยกดเข้าไปดูเลยเนี่ยไปออกรายการทีวีต่างๆเนี่ยคุณพี่ครับไปออกรายการทีวีต่างๆคุณพี่จ๋าไปออกรายการทีวีต่างๆเอากับเขาสิคุณพี่จ๋าเอากับเขาสินะครับดูฮะนี่ฮะเฮียตี๋คนรักหวยเนี่ยให้เลขรัฐบาลงวดที่แล้วเนี่ยคุณพี่เดี๋ยวให้ดูนะครับผม เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูใบแดงเดี๋ยวให้ดูใบแดงนี่ครับ นี่ฮะคุณพี่ดูครับคุณพี่ดูนะคุณพี่ดูนะนี่ฮะงวดที่แล้วนะครับ16 พฤศจิกายนคุณพี่จ๋า4664แบบนี้ตัวเต็มๆเลยครับแบบนี้ตัวเต็มๆเลยคุณพี่จ๋าแบบนี้เต็มๆแน่นอนนะครับผมบอกแล้วว่าคืนพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเฮียจะมาลงให้สำหรับใบแดงใครที่เป็นสายหวยรัฐบาลเดี๋ยวผมจัดการให้นะเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับบอกได้เลยว่าคุณไม่พลาดแน่นอนแล้วรัฐบาลไทยถ้าใครที่ติดตามเฮียมานานๆจะรู้ดีว่างวดนี้ไม่ใช่งวดแรกนะครับ46ที่เข้านะคุณพี่นะผมบอกได้เลยนะงวดนี้ไม่ใช่งวดแรกนะคุณพี่นะที่ว่าเพิ่งจะมาแตกรัฐบาลและเพิ่งจะมาดังไม่ใช่นะครับไปติดตามนะผมไม่พูดเยอะนะครับไปติดตามนะไปย้อนดูโพสต์เก่าๆผมได้เลยฮะ ขอไปงานศพก่อนนะจ๊ะคุณสงบเดินทางปลอดภัยนะครับขอบพระคุณมากเลยนะที่เข้ามาชมนะครับเมื่อวานถูกน้อย59นะครับมาดูวันแรกก็ถูกเลย แบบนี้สะใจเนี่ยแบบนี้สะใจครับแบบนี้แหละมันสะใจคุณพี่จ๋าขอสายด่วนใบแดงรัฐบาลพรุ่งนี้คุณพี่เจอกันครับพรุ่งนี้มาเจอกับเฮียได้เลยพรุ่งนี้นะครับเจอกันที่เก่าเวลาเดิมได้เลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋านะครับผมอ่ะลาวสตาร์ครับลาวสตาร์วันนี้คุณพี่จ๋าลาวสตาร์วันนี้นะครับ ยังไม่นิ่งเราสไตล์ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ยังเหวี่ยงอยู่ยังเหวี่ยงอยู่ แต่ผมก็ปรับสูตรไปเรื่อยๆปรับสูตรไปเรื่อยๆ เราบอกได้เลยว่าเข้านะครับ ตอนนี้มีใครได้ยินเสียงเฮียตีชัดไหมนะครับวันนี้เนี่ยมีใครได้ยินเสียงเฮียตีชัดไหมครับคุณพี่จ๋ามีใครได้ยินเสียงเฮียตีชัดไหมนะครับใครที่ได้ยินเสียงเฮียตีนะคอมเมนต์บอกหน่อยฮะนะครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ ได้ยินชัดโอเคจ้าแสดงว่าคุณพี่ต้องกดปุ่มเพิ่มเสียงเฮียตีแล้วล่ะนะครับคุณพี่ต้องกดปุ่มเพิ่มเสียงเฮียตีแล้วล่ะครับนะคุณพี่ต้องกดปุ่มเพิ่มเสียงแล้วล่ะฮะนะครับ โอเคชัดนะครับชัดนะ คุณมี่ครับ คุณศักดาบอกว่าวันนี้มาช้าไม่เป็นไรครับ ทำไมเฮียไม่ให้เห็นหน้าเลยคะคุณความ <laughs> ผมต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเฮียตีคนรักหวยเนี่ยไม่ใช่คนอื่นคนไกลหรอกครับนะเป็นคนในวงการนี่แหละฮะเป็นคนในวงการหวยเป็นคนในวงการหลายๆอย่างนี่แหละครับแต่ที่ผมไม่ให้เห็นหน้าก็คือคุณมี่จ๋านะครับผมเนี่ยเป็นคนที่อุดมการณ์เนี่ยไม่เหมือนคนอื่นนะครับเลขอะไรที่ผมเขียนเนี่ยผมจะส่วนใหญ่ผมจะให้ฟรีซึ่งมันเป็นการเขาเรียกว่านะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยนะฮะไปเปิดหน้าให้ผู้คุณเห็นนะฮะมันก็จะเป็นการเรียกกันว่าอาจารย์นู่นนี่นั่นผมไม่ชอบนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือผมนะครับให้แม่นขนาดนี้คุณพี่ไม่คิดว่าความปลอดภัยของเฮียตีจะเป็นยังไงล่ะ <laughs> เจ้าก็จะหมั่นไส้เอานะครับผมเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนเนี่ยฮะปาไปวันที่29แล้วนะครับหวยผิดไป4วันและ 2-3 เดือนติดๆมานี้หวยผิดต่อเดือนไม่เกิน5วันคุณพี่จ๋าสถิติดีขนาดนี้นะครับผม เฮียลาวพัฒนาไม่เห็นให้เลยลาวพัฒนาเหรอวันนี้มีลาวพัฒนาเหรอ ไม่มีนะ วันนี้เหรอ ลาวพัฒนามีวันจันทร์นะคุณพี่กับพฤหัสนะครับ นะลาวพัฒนามีวันจันทร์กับวันพฤหัสไม่ใช่หรอคุณพี่จ๋า นะครับไม่ใช่หรอ เอาไม่ถูกสักหน่อยเลย อ๋อดูตั้งนานไม่เคยเห็นหน้ากันเลยนะครับอย่าให้เห็นเลยคุณพี่จ๋านะครับเฮียเป็นบุคคลในความมืดดีกว่านะครับผมเป็นบุคคลในความมืดดีกว่านะแต่บอกได้เลยนะครับว่าเฮียตีเนี่ยไม่เคยมาหลอกไม่เคยมาโกงพี่น้องคนรักหวยเลยนะครับสร้างเพจมาเพื่อที่จะแบ่งปันนะครับแนวทางสร้างเพจมาเพื่อที่จะแบ่งปันฟันล่างตัวเดียวแน่นๆเน้นๆเลยเดี๋ยวตัวเดียวเฮียขอเน้นๆ ก็คือเอาแบบนี้ดีกว่าเฮียตีคนรักหวยเนี่ยนะครับผมพูดแบบนี้ดีกว่าว่ามือหาเงินมือหาทองดีกว่าผมไม่ได้ใช้หน้าตาหาเงินหาทองนะผมใช้มือตัวเองนะครับใช้ความคิดนะใช้สูตรการคำนวณของผมเนี่ยนะฮะนำให้ทุกคนนั้นถูกหวยแค่นี้ดีแล้วคุณพี่จ๋ามีคนมาขอเฮียตีบอกว่าเฮียตีจ๋าหนูถูกหวยหนักมากเลยหนูให้เฮีย500,000เลยเฮียเปิดหน้าไลฟ์สดให้หนูดูหน่อยนะครับผมก็บอกเขาไปว่าคุณพี่ครับผมไม่ต้องการให้ใครเห็นหน้านะเงินมันเยอะจริงครับแต่ผมว่าก็ไม่ให้เห็นดีกว่านะครับเราอยู่กันแบบนี้ดีกว่าถึงแม้เราจะไม่เห็นหน้าแต่คุณได้ยินเสียงเฮียตีแบบชัดแจ๋วขนาดนี้นะครับคุณได้ยินเสียงเฮียตีขนาดนี้คุณได้เจอเฮียตีขนาดนี้บอกได้เลยว่าดีแน่นอนนะครับ ลาวสตาร์ฟันล่างตัวเดียวฟันอะไรเฮียนะถ้าฟันล่างวันนี้ฟัน6ครับบน8ครับล่าง6บน8เนาะ ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับอ่ะ พรุ่งนี้ใช่พรุ่งนี้ลาวพัฒนาอ่ะนะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยผมถึงจะให้นะครับผมอ่ะฮานอยวันนี้เนี่ยนะครับผมยังไม่ได้คำนวณใบเต็มเลยแต่ผมได้เลขมานะวันนี้เนี่ยผมได้เลขมานะครับผมได้เลขมาเลยผมได้เลขมาจาก ฮานอยว่าวันนี้เนี่ยมันจะมีตัวนี้ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู นะครับ29พฤศจิกายน63นะครับผมเป็นฮานอยนะ ฮานอยตัวเน้นดีกว่าเรียกว่าฮานอยตัวเน้นดีกว่า นะครับผมเพิ่งรู้ว่าเฮียให้ลาวสตาร์ด้วยใช่ครับผมเพิ่งขยับมาเล่นลาวสตาร์ด้วยลาวสตาร์ส่วนใหญ่เนี่ยเลขจะเหวี่ยงนะแต่ก่อนผมก็ไม่ได้คำนวณหรอกแต่พอดีเนี่ยนะครับ FC แฟนคลับเนี่ยเขาอยากจะได้นะครับเขาเลยว่าเฮียลองมาฟันฮาลาวสตาร์ให้แตกกระจายทีซินะครับฮานอยเนี่ยเฮียฟันแตกเป็นเสี่ยงเลยนะครับผมลาวพัฒนาเนี่ยเดือนนี้ก็ถูกนะถูกเยอะนะงวดที่แล้ว90ก็มาอยู่นะครับ ผมรักเฮียครับงวดนี้ขอให้มีโชคจากเฮียนะครับโอเคคุณเล็กจัดไปครับเดี๋ยวผมจัดให้ฮะเฮียขอเน้นให้ด้วยค่ะฟันนอยพิเศษด้วยค่ะโอเคครับฮานอย เลขดัง เลขดังประจำวันนี้ครับสำหรับฮานอยนะคุณพี่นะครับสำหรับฮานอยนะคุณพี่นะ วันนี้ฮานอยนะครับเน้นๆนะ ตัวเดียวเนี่ยเขาให้ผมมา เขาให้ผมมาครับ เขาให้ผมมาครับ นะคุณพี่นะเขาให้ผมมาตัวเดียวเนี่ยคุณพี่จ๋าเขาให้ผมมาแค่ตัวเดียวเนี่ยดีฮะชัดๆง่ายๆดีครับชัดๆง่ายๆดีคุณพี่จ๋าเขาให้ผมมาแค่ตัวเดียวเนี่ยแต่ผมจะไปเล่น96 98แล้วก็68ด้วยนะ68ด้วยนะครับขอตัวเดียวเน้นๆครับเฮียโอเควันนี้ตัวเดียวเน้นๆครับนะคุณวัชรพลถ้าคุณจะวิ่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวรอประมาณบ่ายๆเดี๋ยวผมจะมาทำสถิติการคำนวณใบเต็มให้นะครับนะเดี๋ยวผมจะทำสถิติใบเต็มให้นะตอนเช้าเนี่ยตื่นมาก็รีบมาคำนวณหวยลาวสตาร์ให้ก่อนเลยนะแล้วก็รับสายโทรศัพท์ว่ามีฮานอยวันนี้เนี่ยเขาให้มานะเลขดังๆนะครับจากเวียดนามเนี่ยนะครับหวยฮานอยเนี่ยเป็นของเวียดนามนะคุณพี่อย่าเพิ่งงงนะครับเวียดนามเนี่ยเขาส่งมาว่าวันนี้เนี่ยดังมากสำหรับ8998นะครับผมดังมากสำหรับ8998นอยอะไรนอยแรกเลยนอยพิเศษเลยฮะนอยพิเศษนอยรอบแรกเลยคุณพี่จ๋านะครับอันนี้ตามได้ทุกนอยเลย8998เนี่ยผมก็ค่อนข้างชอบนะเลขสวยอยู่นะครับเลขสวยอยู่แต่ผมยังไม่ได้คำนวณเลยของวันที่29พฤศจิกายนเลยนะครับผมยังไม่ได้คำนวณเลยเดี๋ยวผมจะมาคำนวณไปให้แล้วใบแดงมีไหมครับใบแดงมีครับวันนี้มีแน่นอนครับวันนี้ใบแดงมีแน่นอนครับวันนี้วันที่29พฤศจิกายนนะครับเมื่อคืนเฮียให้ดาวโจนส์เข้าเต็มๆ27บอกแล้วเฮียตีขยี้ทุกหวยเลยครับไม่ต้องขยี้ฮานอยเลยครับเฮียขยี้ทุกหวยเลยครับนะครับผมเนี่ยขยี้ทุกหวยเลยครับใครบอกว่าแทงหวยรัฐบาลมา1ปีไม่เคยถูกเลยคุณพี่ไปเลื่อนดูสถิติเพจเฮียตีได้เลยครับนะครับรัฐบาลไทยที่ว่าแน่ๆเนี่ยผมบอกได้เลยนะถ้าไม่แน่จริงนะครับถ้าไม่แน่จริงถ้าไม่แม่นจริงนะครับคุณพี่จ๋าให้หวยรัฐบาล4หางนะครับ4หางนะครับแล้วแตกล่างแตกบนเนี่ยผมบอกได้เลยถ้าไม่แน่จริงทำไม่ได้นะครับถ้าไม่แน่จริงทำไม่ได้คุณพี่จ๋านะครับถ้าไม่แน่จริงทำไม่ได้870คนดูตรงนี้ใครอยากซื้อเลขนะครับบ้านตีน้อยนะครับราคาบาทละ95 บาทนะ2ตัวบาทละ95 บาทกดซื้อได้เลยนะครับกดซื้อในลิงก์ด้านล่างได้เลยไม่ต้องเชื่อมบัญชีไม่ต้องสมัครสมาชิกไม่ต้องผูกเบอร์นะครับนะโอ้รักเฮียนะครับเฮียก็รักทุกคนเหมือนกันคุณพี่จ๋าถามว่าเฮียได้เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งกับการปักลิงก์ตรงนี้ไหมเฮียไม่ได้เปอร์เซ็นต์จากยอดแทงพวกคุณพี่ทุกคนเลยนะครับผมไม่ได้เปอร์เซ็นต์อะไรเลยนะคุณพี่นะผมไม่ได้เปอร์เซ็นต์อะไรเลยนะครับการที่ผมมาไลฟ์สดไว้ให้เนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้เก็บค่าเสียเงินใครก็ไม่ต้องมาเสียเงินผมนะครับดูผมก็ให้ดูฟรีนะครับแบ่งปันกันฟรีๆแบบนี้นะครับผมไม่เคยเก็บเงินพี่น้องคนรักหวยสักบาทเดียวเลยต่อให้คุณถูกหวยเป็นแสนต่อให้คุณถูกหวย 6-7 หมื่นผมก็ไม่เคยเก็บเงินใครเลยผมมีแต่ว่าแสดงความยินดีด้วยคุณพี่ดีใจด้วยนะคุณพี่ดีใจผมดีใจเหลือเกินนะครับเมื่อวานปังมาก95คุณนุกก็มีโชคกับเฮียบ่อยนะเนี่ยมีโชคกับเฮียบ่อยอยู่นะครับ แตก VIP จ้า รัฐบาลงวดนี้เน้นตัวนี้ครับ นี่ฮะ2ตัวท้ายนี่ รัฐบาลงวดนี้ นะรัฐบาลไทยงวดนี้เนี่ยเน้นตัวนี้เลยนะครับเน้นตัวนี้เลยนะฮะทำไมเฮียถึงแม่นนะครับหวยเนี่ยผมบอกได้เลยไม่มีใครรู้หรอกครับมันจะออกอะไรนะแต่เราเนี่ยดูแนวทางได้ครับเราดูแนวทางได้คุณพี่จ๋าหวยเนี่ยมีเป็นร้อยพันๆเลขผมบอกได้เลยฮะอยู่ที่เราจะเล่นเลขอะไรแล้วถามหน่อยว่าบางคนบอกว่าโอ้เฮียตีให้ฮานอยมันออกทุกวันมันก็ คนอื่นเขาก็ให้ได้ผมบอกได้เลยครับคุณเทียบมาเลยครับคุณล่ารายชื่อมาเลยครับที่ว่าแม่นๆฮานอยเนี่ยผมท้าชนเลยครับในประเทศไทยนะฮะนะครับผมท้าชนเลยครับ1เดือนนะครับมี30วันมี31วันหวยผิดแค่4วันผมท้าให้คุณดูเลยฮะท้าให้คุณลองเลยฮะนะครับผมเฮียตีเนี่ยครับผมไม่ได้พูดว่าผมโม้โอ้อวดอะไรแต่คุณพี่เห็นกันแล้วศักดินาชื่อเสียงเฮียตีรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับรู้จักกันดีอยู่แล้วคุณพี่จ๋ารู้จักกันดีอยู่แล้วในนามเฮียตีคนรักหวยนะครับในนามเฮียตีคนรักหวยผมท้าให้คุณดูได้เลยนะครับผมนะสำหรับฮานอยลาวพัฒนาถามว่า1เดือนเนี่ยมีแค่ไม่กี่งวดแต่เดือนนี้ครับลาวพัฒนาผมถูกไปแล้ว4ครั้งนั่นหมายความว่า2อาทิตย์เต็มๆนะครับมีเข้าบ้างเฉียดบ้างอะไรบ้างหลุดบ้างนะครับแต่ในเดือนเนี่ยนะครับหวยลาวพัฒนาเนี่ย1เดือนจะมีสักประมาณ8ครั้งนะ8ครั้งแต่ผมถูกไปแล้ว4เอาแค่นี้ดีกว่าว่าดูสถิติกันชัดๆเลยนะครับดูสถิติกันชัดๆเลยนะครับผมนะฮะ ผมเนี่ยอย่างรัฐบาลไทยผมก็ทำไมผมต้องดึงเชงนะทำไมผมต้องดึงรอเวลาทำไมไม่ให้ใบแดงรัฐบาลเนิ่นๆทำไมต้องให้วันสุดท้ายผมบอกได้เลยครับรัฐบาลไทยเป็นหวยที่โคตรเหวี่ยงเลยฮะนะครับเป็นหวยที่เหวี่ยงมากคุณพี่จ๋าเก่งตัวไหนล็อกตัวไหนเน้นตัวไหนโอ้โหแบบปัดเป๋ไปแบบว่าไม่คาดคิดเลยคุณพี่จ๋าใครจะไปรู้ฮะเอาง่ายๆครับหวยรัฐบาลงวดก่อนนู้นฮะออกมาได้ยังไงคุณพี่จ๋าหวยเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์เลยฮะออก999 997คุณพี่มีใครทันไหมมีใครทันไหม999 997นะครับนะมีใครทันไหมหวย999 997คุณพี่จ๋าหวยในประวัติศาสตร์นะครับรัฐบาลไทยนะผมพูดได้เลยว่ายังไงก็ต้องมีคนไม่ลืมฮะนะครับใครไม่ถูกไม่รู้แต่ว่าเฮียตีถูกนะ9779เห็นเลขไหมนี่เห็นเลข9779ไหมครับนะทุกสำนักตอนนั้นเนี่ยบอกได้เลยฮะล่วงฮะนะครับล่วงหมดเลยฮะมาครับดูครับ ตัวเด่นผมมาทุกงวดนะผมบอกได้เลยนะตัวเด่นผมมาทุกงวดนะครับนะคุณพี่นะคุณพี่จำหวยในตำนานได้ไหมอันนี้ล่าสุดอันนี้4664เนี่ยงวดเมื่อ16พฤศจิกายนนะคุณพี่จำหวยในตำนานได้ไหม999 997นะครับที่เขาบอกว่าล็อกกันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับอาจารย์ท่านอื่นๆเนี่ยออกมาพูดกันเลยฮะว่าแบบหวยมันล็อกนะมันหลุดอะไรอย่างนี้นะครับแต่ผมบอกได้เลยนะผมไม่ได้ดูแค่ตัวเลขอย่างเดียวผมดูกระทั่งว่านะครับเขาเด่นตัวไหนเขารับตัวไหนบ่อยสุดเขารับตัวไหนแล้วมันเก่งตัวไหนควรจะเป็นแบบไหนนะครับทั้งการคำนวณมือทั้งดูสถิตินะครับผมโอ้โหผมเน้นทุกหวยแล้วฮะไม่ต้องกลัวผมไม่ได้เขียนส่งๆแน่นอนแต่เลขทุกเลขเนี่ยผมคำนวณด้วยตัวเองตลอดนะครับซึ่งน้อยคนผมบอกได้เลยที่จะมานั่งคำนวณเองทุกหวยแบบนี้นะครับนะคุณพี่จ๋าเพื่อความสบายใจของพี่น้องคนรักหวยในกลุ่มด้วยนะครับวันนี้ใครอยากซื้อเลขก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะมิฉาชีพนะไม่ต้องกลัวนะคุณพี่นะสำหรับวันนี้เฮียตีคนรักหวยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับสวัสดีพี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านนะครับกราบสวัสดีจ้า